พยานมีอาชีพอะไรครับ
อ่าผมเปิดธุรกิจส่วนตัวครับ แล้วก็เปิดบริษัทเอ่ออุปกรณ์การแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์ทนายมีเงินหมุนเวียนประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณร้อยกว่าล้านครับ
ทนายให้นายปอกู้เงิน สองล้านบาท
ครับ
คิดดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ครับ
ผม ที่จริงผมไม่อยากเอาดอกเบี้ยเขาหรอกครับ ผมอยากช่วยเขามากกว่าที่คุยกันไว้ครับ แต่ผมบอกว่าแล้วแต่เขาจะให้ผมพูดอย่างนี้ครับ
ครับโดยไม่มีหลักประกัน
แต่ว่าขอ คือมีมีหลักประกันไม่มีหลักประกันครับว่าผมเคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนผมเชื่อใจเขาครับ
ครับ ทรัพย์สินที่ จำเลยที่หนึ่งโอนให้ พยานเป็นค่าอะไรครับ
โอนให้ผม
จำเลยที่หนึ่ง โอนตีชำระหนี้ให้กับพยาน
โอ้ที่ดินใช่ไหมครับ
ครับเป็นการตีชำระหนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เป็นการที่เอามาขายเพื่อ ให้ให้นายปอเนี่ยเอาไปใช้หนี้ที่เขาทำธุรกิจของเขาครับที่ประสบปัญหาอยู่
แล้วทำไมพยานไม่หักกลบลบหนี้ที่ จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของนายปอ ยืมเงินไป
เอ่อเพราะว่าหนี้เงินที่ผมมาจ่ายเข้าไปเนี่ย เขามากู้หลังที่ผมอันนี้ ก่อนก่อนเขามาขายที่ดินให้ผมก่อนที่เขาจะมากู้เงินด้วยซ้ำไปครับ
พยานทราบไหมว่า ผู้ตายคือนายปอนะมีทรัพย์สิน
ก็ทราบครับ
ทราบ
ครับ
ทนายพยานทราบไหมว่า นายปอเสียชีวิตจากสาเหตุใด
ทราบครับ
ครับแล้วพนายพยานไอพยานเกี่ยวข้องอะไรกับคดีที่นายปอเสียชีวิต
ตอนนี้ผมขอให้ให้ปากคำในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
ระยะเวลาที่นายปอกู้เงินเสียชีวิตและถึงวันฟ้อง ห่างกันเกือบสิบปี
ครับ
พยานเพิ่งมาฟ้องหลังจากเสียชีวิตแล้ว ถูกต้องนะครับตั้งแต่ปีห้าแปด พยานมาฟ้องปีหกหก
ครับ
ครับ พยานยอมรับได้ว่ามีคดีอยู่ในศาลที่รอการพิจารณาอยู่
คนละเรื่องอะ
พยานตอบใช่หรือไม่ว่าพยานเนี่ยมีคดีอยู่ในศาลที่รอการพิจารณาของศาลนี้อยู่
ใช่ครับ
ขออนุญาตครับ มันนอกประเด็นครับ
อืม
นอกประเด็นการฟ้องนี่ครับ
ตามเอกสารหมายรอ
อันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อน เดี๋ยวอธิบายว่า กรณีตะกี้ถามขึ้น ยกมือ ทำได้ไหมอาจารย์อธิบาย
เอ่อกรณีนี้ก็คือว่าการถามค้านเนี่ยจะต้องถามในประเด็น ที่สืบพยาน หมายความว่า เอ่อ ทนายฝั่งที่ถามค้านเนี่ยจะต้องถือเอาคำถามคำให้การที่ได้สืบพยานก่อนหน้านี้แล้วไปถามค้านเท่านั้นมันมันมันจะอยู่ใน
ขออนุญาตศาลที่เคารพครับเมื่อกี้พยานฝ่ายเขาเปิดประเด็นว่ามีคดี
ครับ
ที่สาเหตุการตายของนายปออยู่ครับ ผมก็เลยถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและมีรอการพิจารณาอยู่ในศาลนี้หรือเปล่าครับท่านครับ พยานโจทก์เองนะครับ กล่าวอ้างเรื่องมี การอุ้มฆ่ากันเกิดขึ้น ทางทนายจำเลยก็ต้อง ถามความชัดเจนว่า จำเลยเนี่ยพยานเนี่ยเกี่ยวข้องในในกระบวนสำนวนนี้หรือเปล่า
โอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้เนาะพอว่าทางนี้ถามอยู่เดี๋ยวทางนี้ก็ยืนถามขึ้นมาอย่างนี้ถ้าถ้าถ้าในกระบวนการอย่างนี้ศาลจะอนุญาตให้ถามขึ้นมาได้ไหม
อ๋อเขาเขาค้านเขาค้านเอ่อเขาเขาสามารถค้านได้
ค้านได้ในขณะนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค้าน ค้านค้านได้นะ ถ้าเกิดว่ามันออกนอกประเด็นมันจะมีการการถามกันปกติทีนี้ศาลก็จะใช้ดุลพินิจแล้วว่า
อ่า ครับ
ถ้านาย จำเลยเนี่ยได้ถามในประเด็นที่สืบพยานไปแล้วหรือไม่นะครับ
นะครับ
ครับ
โอเคนั่งลงครับทีนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงทีนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องการให้ให้นักศึกษาได้ทราบว่า
ต้องครับ โต้กัน
กระบวนการเนี่ยการโต้โต้ยังไงโต้ประเด็นไหนเนาะนั่นคือคือ
โต้โต้
กระบวนการนั้นก็จะมีการโต้ได้แต่ว่าโต้
โต้นี่คือติงติงมาได้
แต่ว่าก็